หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 พระนางมารีย์พระมารดาพระศาสนจักร เรื่อง พระนางมารีย์เสด็จเยี่ยมนางเอลีซาเบธ วิชาคริสตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ พระนางมารีย์ได้เสด็จเยี่ยมนางเอลีซาเบธ ทูตสวรรค์กาเบรียลกล่าวแก่พระนางมารีย์ว่า ดูสิ เอลิซาเบธ ญาติของท่าน ทั้งๆที่ชราแล้ว ก็ยังตั้งครรภ์บุตรชาย ใครๆก็คิดว่านางเอลิซาเบธเป็นหมัน แต่นางก็ตั้งครรภ์ได้6 เดือนแล้ว เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นาน พระนางมารีย์ออกเดินทางไปยังเมืองหนึ่ง ในแถบภูเขาแคว้นยูเดีย พระนางเสด็จเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งของเศคาริยา แล้วก็ทักทายนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำทักทายของพระนางมารีย์ บุตรในครรภ์ก็ดิ้น นางเอลิซาเบธได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม นางร้องเสียงดังว่า เธอได้รับพระพรยิ่งกว่าหญิงใด และลูกของเธอก็ได้รับพระพรด้วย ทำไมหนอ พระมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงเสด็จมาเยี่ยมข้าพเจ้า เมื่อฉันได้ยินคำทักทายของเธอ ลูกในครรภ์ของฉันก็ดิ้นด้วยความยินดี เธอเป็นสุขที่เชื่อว่า พระวาจาที่พระเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นความจริง พระนางมารีย์เสด็จเยี่ยมนางเอลิซาเบธ ผู้เป็นญาติของพระนางมารีย์ และให้การบริการ ช่วยเหลืองานต่างๆ ตามที่หญิงสาว หรือพระนางมารีย์ เห็นว่าสามารถที่จะทำให้กับ นางเอลิซาเบธ ญาติผู้สูงวัยของเธอได้ และนางเอลิซาเบธ ก็มีความรู้สึก ขอบคุณในญาติ ของเธอนั่นคือพระนางมารีย์ผู้นี้ ตามความเชื่อ พระนางมารีย์ ได้อยู่ดูแลนางเอลิซาเบธ และพระนางมารีย์ ได้ให้ความช่วยเหลือ นางเอลิซาเบธ ด้วยความสุภาพ นอบน้อม และเพราะเหตุนี้ การที่พระนาง ได้รับ การยกย่องว่า พระนางเป็นผู้ที่ให้ความเคารพญาติของพระนาง นี่แหละ พระเจ้า ได้ให้ความกรุณา พระนางอยู่ดูแลนางเอลิซาเบธ เป็นเวลา3 เดือน จึงได้เสด็จกลับไปที่บ้านของตน จากเรื่องที่นักเรียนได้รับฟังไปข้างต้นนะครับ เป็นตัวอย่างหนึ่ง ให้เห็นถึงลักษณะของพระนางมารีย์ พระนาง เป็นบุคคล ที่เป็นแบบอย่างให้กับเรา ในเรื่องของ ความสุภาพ ความนบนอบถ่อมตน ความมีน้ำใจ แม้พระนางจะทรงตั้งครรภ์ พระผู้ไถ่คือองค์พระเยซูเจ้า พระเจ้า แต่พระนางเมื่อได้รู้ว่าญาติของตน นั่นคือนางเอลิซาเบธ ซึ่งชรา พระนางก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ และรู้สึกเป็นห่วงญาติของตน พระนางจึงได้เสด็จ ไปเยี่ยมและไปดูแลนางเอลิซาเบธซึ่งมีวัยที่ชราแล้ว และเหตุการณ์นี้จึงเป็นตัวอย่างให้กับเรา ในการที่เราจะกระทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับ ในการที่จะให้ความช่วยเหลือบุคคลอื่นๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นญาติของเรา ไม่จำเป็นที่บุคคลนั้นจะต้องสูงวัยอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าบุคคลรอบข้างของเราเป็นผู้ที่ต้องการ ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก จะเป็นผู้ที่ ทุพพลภาพหรือพิการนะครับ คนสูงวัยต่างๆ ใครก็ตาม ที่เราสามารถให้ความช่วยเหลือดูแลได้ ก็เป็นสิ่งที่ดี ที่เราจะกระทำกับบุคคลเหล่านั้นในชีวิตประจำวันของเรานะครับ การเรียนในครั้งนี้กับคุณครูก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับครูได้ใหม่ในการเรียนในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน